ดูนะคะ กระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะข้างล่าง เยอะมาก เยอะไปถึงข้างล่างนู่นเลยนะคะ เยอะสุดๆ เดี๋ยวเราจะลงไปตัดสักหน่อย เอาไปกินค่ะ ธรรมชาติ วันนี้มาเดินหาเห็ดนะคะ ฉีดอันนี้กันนะคะ ก่อนเข้าป่าค่ะ แอนตี้เซ็กค่ะ กันเห็บป่าค่ะ ดูค่ะ ดงกระเทียมป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เยอะมาก คือหมดนี่เลยเป็นกระเทียมป่านะคะ พุ่มสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ ลงไปนู่นเลย เป็นเหมือนทาน เป็นทานน้ำลงไปเลยค่ะ นี่ มีกวางมาลงมาด้วยนะ ดอกมันน่าจะมาแล้ว เดี๋ยวดูเราจะเก็บดอกมันไปนิดหน่อย นี่ค่ะ ดอกมาแล้วนะคะ เราจะเอาดอกมันค่ะวันนี้ ดอกเขากำลังออก เยอะเลย เอาไปผัดกินนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ดอกกระเทียมป่า ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะ ดูเลือกค่ะ กอหนึ่งก็จะมี กอหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นช่อแบบนี้นะ ก็จะมีดอกเยอะค่ะ กอหนึ่ง เราพอประมาณนะ เอาตะกร้าลงคอ หนึ่งตะกร้า นี่ดูก่อนนี้ นี่นะ มีดอก ดึงดอกมันไปกินนะคะ เหมือนดอกกุ้ยช่ายเนี่ย เอ๊บ เนี่ย ยอดสวยๆ ไปดูตรงนู้น ทั้งนั้นเลยนะคะ กระเทียมป่าหมดเลยค่ะ มาดูตรงนี้ มีดอกสวยหรือเปล่า เก็บมือเดียวนะคะ คนสงสัยว่าเราอยู่ไหนหรือเปล่า อยู่ที่เก็บอยู่นี่คือสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ป่าของสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ เยอะแบบสุดๆ ดอกแบบเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะเก็บตรงไหนก่อน จะดูต้นที่มันมีดอก ใหญ่ๆดูอันนี้ มีดอกใหญ่เปล่า ดอกยังไม่ค่อยสูงมากนะคะ นี่ค่ะ เราจะไปผัดกินนิดหน่อยเอาไม่เยอะ ไม่รู้จะนั่งเอาเก็บกอไหนก็เลย ดอกมันเยอะมาก นี่ค่ะ ดอกก็จะเป็น ประมาณนี้ค่ะ ลงไปตรงนู้นเลยนะคะ เยอะแบบสุดๆเลยค่ะ เป็นเวิ้งขึ้นไป กระเทียมป่าหมดเลยนะ มาดึงดอกมัน กอหนึ่งมันก็จะมีหลายดอกนะ ดอกเยอะอ่ะ เอ๊บ วันนี้ดึงมือเดียว อ่า ต้นมันออกไป เราจะเลือก เอาที่ดอกมันเยอะๆ อืม ดูที่กอว่ามีดอกใหญ่ๆนะ เนี่ย กอนี้ดอกใหญ่อยู่ อวบ กอนี้ค่ะ ใหญ่ เนี่ย อืม ดูค่ะ ดอกกระเทียมป่า กำลังออกเยอะเลยนะคะเราจะเก็บไปสักหน่อย ไปกินค่ะ อืมอันนี้จะ เริ่มบานแล้วค่ะเราจะเอาแบบตูมๆไปค่ะ ฝนเพิ่งตกมานะ ดึงดัง ดีจังเลย ตัวนี้สองดอกค่ะ อวบดีเลย ดูค่ะ ก้านยาวเลยนะ ดอก กอหนึ่งมันก็จะมีหลายดอกนะ นี่ค่ะ เยอะเต็มไปหมดเลยค่ะ จะเก็บไป หนึ่งตะกร้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ มีหลายดอกเลยนะคะ ต้นหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ดอก อวบเลยนะคะ ใส่ ใส่ตะกร้า เนี่ยกอหนึ่งนะคะ กอหนึ่งก็จะมีเยอะค่ะดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกนะคะ นี่ค่ะ ก้านยาวเลย ตะกร้า นี่เอากอนู้นบ้าง กอนี้ นี่เกียส มีเกียสด้วยนะคะ หนึ่ง โอ้กอนี้มีแค่สามดอกเอง ไปกอถัดไป เราเลือกกอที่มันอวบๆกออวบๆนี่ กอนี้ก็มีค่ะ มีทุกกอเลยนะคะ ตอนเนี้ยออก เราจะเก็บไปไม่มาก เอาแค่ว่า พอกิน นี่เอง ดูดอกใหญ่ๆ โอ้ ติดใบมาด้วยอันนี้ ใบไม่เอา ดูค่ะ เยอะเลยนะคะ ออกนะ นู่นอีกนะ เยอะไปหมดเลย มีทุกต้นเลย นี่นะ วันนี้อากาศกลับมาหนาวอีกนะคะ นี่น่าจะสององศาที่สวิตนะคะ เนี่ย โอ้ย ดึงมือเดียวมันดึงไม่ได้ถนัดเลย ดูค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ มีแต่ดอก ดอกมันโผล่ขึ้นมาเต็มเลยค่ะ เนี่ย เก็บนะ เก็บมือเดียวด้วย เนี่ย เย็นมือแล้วนะคะ ไม่ไหว อันนี้อากาศเย็นมาก นี่ค่ะ มือแดงเลยนะคะ ดูขาค่ะ ขายาวมากๆเลยนะคะ อวบเลยค่ะ เต็มตะกร้าแล้วนะคะ ตะกร้าหนึ่งแล้วค่ะ หนักเลย ใส่กุ้งลงไป ผัดกุ้งให้สุกนะคะ กุ้งลงไป เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดกระเทียมป่าใส่กุ้งนะคะ